ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับเนาะเอามื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้อง อ่ามาตามต่อแนวทาง อ่าเลขความฝันส่วนตัวของมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้ออ่าเป็นจังได อ่ามาฟัง ไปนำกัน เนาะพี่น้องเด้อ ตัวเลขเนาะครับเนาะอ่าฝันได้เป็นตัวสำหรับวันนี้ บ่รู้ว่า สิมาบ่มาเด้อพี่น้องเด้อเป็นแนวทางครับผมเนาะเดี๋ยวจังแอดมินก็จะมาเล่าความฝันสู่ฟัง รอติดตามไปด้วยกัน ครับ กันครับผมเนาะเอา มาฟังความฝันของแอดมินเด้อพี่น้องเด้อความฝันเป็นเลขส่วนตัว เนาะเป็นเลขส่วนตัวครับผมเนาะสำหรับงวดนี้เนาะ อ่าสิฝันเด็ดฝันแม่นคือเก่าบ่เนาะพี่น้อง เนาะก็สิมาเล่าสู่ฟัง เพราะว่างวดที่ผ่านมา อ่า ถือว่าพวกเขาเนาะพี่น้องเด้อ แอดมินฝันได้เลขเห็นเลขสองสามสามสองเนาะออกอ่าสี่สองเนาะพี่น้อง สิวเฉียดเนาะแต่งวดนี้ฝันสามครั้ง ฝันสามเทียเนาะแต่ว่ากับว่าท่านได้ลงคลิป ให้ เอฟ ซี รับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อว่าท่านได้ลงคลิปเบอร์อ่าฝันนี่ บ่รู้ว่าสิมักนำหรือว่า บ่มักแต่ว่าแอดมินฝันก็เลยเอามาลงให้ เพื่อ ถือใจตรงใจพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะเดี๋ยวก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนี้เด้อพี่น้องเด้อเนาะอันนี้เป็นเรื่องความฝันครับผมเนาะ กะฝันต้องงวด หลังจากอ่างวดวันที่หนึ่งผมบ่แม่นเนาะพี่น้องอ่างวดอ่าวันที่สิบหกเนาะ เลขออกไป เนาะ แปดสามนั่นก็เป็นเลขบ้านเลขที่แอดเนาะ หลังนี้ละหลังที่นั่งอยู่นี่แหละได้มาใหม่เจ็ดแปดสาม เนาะเข้าเต็มๆแล้วก็ สี่สอง เนาะแต่ว่าไอ้เป็นฝันไปเห็น เลขสองสามสามสองร้อยลองลองอยู่พี่น้องเนาะก็ได้ นั่นแหละเนาะแต่วันนี้ฝันตองอ่ะ หลังจากสลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนาะ คืนวันที่สิบหก เนาะคืนวันที่สิบหกพี่น้อง ฝัน เนาะเห็น คนมาเล่าเว้ากันเนาะ เขามา ขอยังบ่จำแทบสิบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องขอขอเฮ็ดให้อยู่น้อยกิน เนาะอยู่อยู่เฮียนจังซี่ล่ะจำบ่ได้ โดนแล้วเพราะฝันต้องหมดเนาะแต่ว่าก็เพิ่งมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังมื้อนี้ เนาะพี่น้อง ก็ ถือว่าฝันต้องหมดเลยเนาะ ได้ยินเขาว่าเล่าสู่ฟัง ในฝันได้พี่น้องเด้อ อ่าแกมาบอกว่างวดที่ผ่านมาเนาะ เนาะพี่น้อง เนาะงวดที่ผ่านมาหมอนั่นนะเนาะผู้ผู้ชายครับผมเนาะแกมาว่าแก ถือเลข แปดสาม ตรงๆเลย แกได้มากถือคักคักถือตั้งหลายแสน เด้อพี่น้องเด้อ ถือตั้งหลายแสนเนาะครับ แกว่าแกถือแปดสามเนาะ หลังจากสลากกินแบ่งออกได้พี่น้องช่วงสามสี่โมงแรกเนาะคืนนั่นแหละ ฝันต้องหมดเลย ผู้ชายเนาะ แกสิมาเฮ็ดขอเฮ็ดแนวอยู่แนวกินหยังมาหยังนี้ละเนาะไอ้มิก็เลยมาถามแก แกว่าแกมีโชคมีลาภหลาย แกได้มาแปดสามตรงๆเลยเนาะเอ้าไอ้มิก็เลยถามเพิ่นในความฝันเลยพี่น้อง ถามว่าเอาเงินที่ได้มาไป อ่าสิบ่บอกแน่จังซี่นะพี่น้อง ฝันเกี่ยวกับผู้ชายล่ะหลายคนอยู่ เนาะคุยกัน ก็คันสิเว้าหลายก็มันก็ มันมีผู้จักหมดทุกคนนั่นแหละเนาะแต่ว่าก็ บ่ได้ บอกถึงเพิ่นเนาะแต่ว่าผู้จักตามหมอผู้เพิ่นที่มาให้โชคที่เพิ่นว่าเพิ่นถือแปดสามน่ะ บ่รู้จักเพิ่นเนาะเพิ่นมาแบบเลยหลังจากเลขออกเพิ่นว่าเพิ่นถือหลายขนาดได้แปดสามถือหลายแสนพร้อมเนาะ งวดนี้แอดมินก็ได้ ถามเพิ่นเพิ่นเลยกระซิบใส่หูให้ เนาะ เพิ่นย่านคนได้ยินนำอ่าคล้ายๆว่าเป็นเลขมีที่มาเป็นเลขหลุดจังซี่ล่ะพี่น้องเนาะเพิ่นกระซิบมาให้เนาะพี่น้องก็เลยเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดว่าซั่น เนาะพี่น้องเอ้า หนึ่งเจ็ด ตัวเดียวตัวเดียวว่าซั่นเด้ บัดนี้โอ้ยก็จิบ่ จังไดล่ะว่าซั่นเด้ก็งวกเพิ่นก็เลยงวกหน้างวกหลังแบบ อยากบอกแน่บ่อยากบอกแน่นะเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็เลยจูงมือแอดมินออกไปมาข้างนอกคนหลายๆนะ คนหลายๆอยู่ในหันจูงออกมา เอาตกลงมันเป็นจังไดก็สิมีความลับอีหยังกันจังซี่นะ เพิ่นเลยว่า งวดนี้ได้มาหนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า จังเบอร์เลยพี่น้องเอ้ยบาท หนึ่งเจ็ดกับหนึ่งเก้า เพิ่นก็สิบมาให้ต่องวดเนาะคืนวันที่สิบหกเลย เนาะบ่แม่นดอกเออคืนสิบหก เช้าสิบเจ็ด ได้ยินซั่นนั่นล่ะแอดมินก็สะเดือดเลย อ่าพี่น้องเนาะแอดมินก็ได้เสด็จเลย เนาะได้ยินเลขจังซั่นล่ะ อ่าเพิ่นว่าสิบเจ็ด กับสิบเก้าเนาะ แอดมินก็เลยเสด็จหูเมียขึ้นเลย เนาะสำหรับตัวเลขแอดมินฝันเองได้พี่น้องเด้อ กับบ่รู้ว่าสิมักสิตรงใจบ่ฝันจะต้องวัดแปลว่ากะพึ่ง อ่าสิมาเล่าให้ฟังเพราะว่าแอดมินก็หาอาจารย์ไว้แล้วแหละเนาะเป็นความฝัน ก็บ่รู้ว่าสิมาบ่มา เนาะกับมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ หลังจากฝันได้เพิ่นมากระซิบให้เลขสิบเจ็ดกับสิบเก้า อ่ามาฝัน รอบที่สอง ห่างกันมาสองสามมื้อเนาะ แต่ว่าก็แอดมินก็ฟังอยู่สิมีผู้ใดให้มาคล้ายๆกันบ่เนาะแต่ว่าก็สองเจ็ดเจ็ดสองดัง อ่าสี่สองเจ็ดดังงวดนี้พี่น้องเนาะ บาดนี้ฝันรอบที่สองเนาะอันนี้ฝันสั้นๆ อ่าฝันว่า เขาเจ้าให้หาลอตเตอรี่ เนาะ อ่า ให้หาลอตเตอรี่ มีคนมาขายลอตเตอรี่ให้ เนาะแต่ว่าอันนี้ฝันสั้นๆเลยฝันแล้วก็สะเดือดขึ้นกัน อ่าเนาะครับเนาะฝันว่าเพิ่นหาเลขอ่า แนมลงไปลอตเตอรี่เห็นเลขอ่าเก้าเก้านี่หลายหลาย เนาะเก้าเก้าครับผมหลายแต่ว่าเพิ่นว่าบ่แม่น เพิ่นว่าให้เอาเจ็ดเก้า นะครับเนาะสำหรับลอตเตอรี่นะฝันนี่นี่พี่น้องแอดมินฝันเองครับผมเนาะเพิ่นว่าให้ให้หาเอาเจ็ดเก้าจังซี่นะ เนาะอันนี้ก็เป็นความฝัน งวดนี้ฝันสามรอบเนาะพี่น้องแต่เมื่อคืนนี่วันเนี่ยวันนี่เนาะ อ่าวันนั้น วันโกนมื้อนี้ก็วันศีลใหญ่ ก็บ่ฝันก็เลยถือว่า บ่ฝันอยู่แล้วแหละ เนาะ บัดที่นี้ มาฝันช่วงที่สามเนาะได้ฝันมากับวันวัน วันพระวันนี่แหละพี่น้องเนาะฝันช่วงที่สามฝันไปเห็นแม่ผู้เอ่อผู้คนเนาะก็เป็นงานศพงานหยังสิละเห็นไทเฮียนไทซ่านนี่สิละพี่น้องไปงานศพเพิ่นแต่แม่ผู้นี้เพิ่นเสียไปแล้วเนาะเสียไปแล้วโดนแล้วหลายปีแล้วเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ มาฝันเกี่ยวเพิ่นว่าไปงานศพเพิ่นเห็นหน้าผู้นี้พี่น้องเห็นหน้าเห็นหยังยกเปรียบเป็น อ่าเลี้ยงเขาเลี้ยงไทแขกอิหยังผู้นี้เนาะเขาเจ้ามางานศพนะ แต่ว่าเขาเจ้าประกาศ เนาะแต่ว่างานศพเขาเจ้าสิทาเลขเลขฟ้าโล่งหรือเลขอีหยังจังซี่นะมีที่เด็ดอยู่หน้าบ้านนี้ เขาเจ้าก็ได้ประกาศใส่ไม้เลยเนาะว่าตัวเลขที่ อ่า งวดนี้ เนาะก็สิมีคนมาร่วมงานหลายพี่น้องงานศพเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแม่เพิ่นเพิ่นก็เสียไปแล้วหลายปีแล้วแต่ว่าก็ก็คิดถึงเพิ่น เนาะก็เลยฝันเกี่ยวเพิ่นก็ไปงานศพเพิ่นคือคือเก่าเด้อพี่น้อง อ่าเขาเจ้าประกาศโฆษกประกาศบ่ได้ยินแต่เสียงมาเนาะอยู่ไกลหลายได้ยินแต่เสียงมาว่า แปดศูนย์ให้หาซื้อเลขแปดศูนย์ ล่ะคนอยู่ได้ยินในงานนะคือไปงานซ้ำเมื่องานบุญแล้วเนี่ยหลายๆเนาะพี่น้องคนได้ยินนะคนหุ่มใส่แผงลอตเตอรี่มัด เนาะหาเลขแปดศูนย์ เนาะแอดมินก็เลยคิดว่าอ้าวมันสิบ่คือหมู่เนาะพี่น้องเด้อ อ่า แต่แอดมินก็สิฝันสั้นๆจำนั้นเนาะสรุปตัวเลขพร้อมเนาะกับอ่าส่วนตัวของแอดมิน ขั้นผู้ใดมักนำก็หาไว้พิจารณาเบิ่ง เด้อพี่น้องเด้อก็ตามนั้นแล้วแอดมินก็สิมาสรุปให้เนาะเอาเป็น สามตัวเลยเนาะเพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันพร้อม พี่น้องเนาะเลขตัวเดียวกันด้วย เนาะครับเนาะ ก็ รอบที่แรกเนาะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า มาฝันรอบที่สอง เจ็ดเก้า กันเลยตีใส่กันเลย หนึ่งเจ็ดเก้า ได้สามตัวเลยพี่น้อง เนาะ ได้สามตัวเลย ไม่ต้องสืบข่าวเลย เนาะ หนึ่งเจ็ดเก้า เนาะแล้วก็ บังสุดท้าย คือ แปดศูนย์ อ่า พิจารณาเบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็คือส่วนตัวเลขฝัน เนาะ ฝันของแอดมิน เลขฝันของแอดมิน อ่า แต่ว่ากับบุรุว่า สิมักน้ำบอครับผมเนาะอ่า เอาซ้ำนี่แขนแขนเนาะกะ คันแม่นในความฝันกะสิมี เนาะ เจ็ดหนึ่งเก้าก็เป็นที่ไปที่มาของเจ็ดหนึ่งเก้าเนาะพี่น้อง อืม ตามนั้น พิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไอ้มิ่งก็สิเอาใส่กล้องหลังให้เบิ่งเนาะพี่น้องเป็นจังไดกะอ่าขอให้มีโชคมีชัย ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับผมอันนี้ก็เป็น ฝันส่วนตัวของแอดมินครับผมมหาเฮงเด้อพี่น้องเด้อ งวดนี้ครับผมเนาะคิดว่า ก็คือความบอกผู้ฟังนั่นแหละจับมาใส่สามตัวได้แขนๆได้สำหรับ งวดนี้ครับ หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะแล้วก็แปดศูนย์ กับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าแอดมินสิเน้นบนเนาะเพราะว่า คือว่าสั่นเนาะเพราะว่าโค้งสุดท้ายได้แปดศูนย์ก็ต้องคือว่าเป็นล่างแล้วพี่น้องเด้อหรือว่าอ่าคือบนล่วงล่างได้ ก็ดีขึ้นกัน แต่ว่าแอดมินจัดแล้วเนาะก็เลยมาบอกให้ เอฟ ซี รับชมรับฟัง ไปน้ำกันเนาะครับเนาะขอให้พี่โชคพี่ไส้ไปน้ำกันครับ